ถามกันมานานมากแล้วนะครับสำหรับเรื่องของสบู่เหลว วันนี้มิสดีมีความภูมิใจที่จะแนะนำให้รู้จักมิสดีอัลมอนด์ซากุระ Natural Liquid Soap ครับ จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คืออัลมอนด์กับซากุระ น้ำมันอัลมอนด์เนี่ยถือว่าเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ดีมากๆนะครับ จะช่วยให้ผิวของท่านชุ่มชื้น นุ่มนวล นอกจากนั้นยังช่วยปกป้องผิวของท่านจากแสงแดดและก็ความร้อน จะช่วยให้ผิวไม่หมองคล้ำเร็วจนเกินไป นอกจากนั้นยังช่วยดูแลบาดแผลต่างๆ ที่เกิดบนร่างกายให้หายเร็วยิ่งขึ้น ส่วนสารสกัดดอกซากุระจากเกาะเซจู ซึ่งต้องเป็นเกาะเซจูเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ที่อื่น สารสกัดตัวนี้ครับมีคุณสมบัติในการต่อต้านอนุมูลอิสระ และช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน จะช่วยลดริ้วรอยร่องลึกที่เกิดบนผิวของท่านก่อนวัยอันควร นอกจากนั้นยังช่วยปกป้องผิวจาก UVB และ UVC อีกด้วย ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังเสริมด้วยส่วนผสมธรรมชาติครบที่ท่านต้องการ อาทิเช่น jojoba coconut oil อะโวคาโดอะโลเวล่าเป็นต้น แถมด้วยกรด glycolic acid กรดผลไม้จากธรรมชาติที่ช่วยเร่งการผลัดผิวทำให้ผิวของท่านแลดูกระจ่างใสเร็วยิ่งขึ้น นอกจากนั้นยังมีวิตามินอ e ที่ช่วยบำรุงผิวของท่านให้ดูอ่อนเยาว์สดใสอย่างเป็นธรรมชาติ และแน่นอนครับ ไม่มีพาราเบน ซิลิโคน และ SLS ที่อาจจะทำให้ผิวของท่านระคายเคือง คนที่แพ้สารเหล่านี้สบายใจได้ครับ และส่วนผสมเหล่านี้มาพร้อมกับกลิ่นหอมชื่นใจของดอกซากุระ แบบนี้นะครับ ชื่นใจจริงๆ แนะนำให้ลองเลยนะครับมิสดีอัลมอนด์ซากุระ Natural Liquid Soap ตั้งใจทำมาเพื่อท่านและครอบครัวจริงๆ
สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ 092 384 1222 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ Line ID Mr. D Dong Line ID Mr. D Dong 2 Line ID Mr. D Dong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง Mr. D
ก็มาว่ากันต่อนะเวลากำลังจะหมดเดี๋ยวจะเร่งสักนิดหนึ่งนะฮะมาพูดเรื่องนี้กันหน่อยเห็นนะเป็นเรื่องที่ผมบอกว่า <laughs> หลายคนฮือฮากันมากจะ เป็นข่าวทาง PPTV เพราะนายณัฐพรนะฮะไปให้สัมภาษณ์ที่ PPTV ช่อง 36 แล้วก็พูดเรื่องสำคัญซะด้วย ก็พูดเรื่องหัวสวเยอะแล้วมั้งครับแต่ว่าประเด็นสำคัญที่เขาพูดถึงเนี่ยที่เป็นที่ฮือฮากันเลยกลายเป็นพาดหัวเป็นข่าวลือเป็น อะไรกันออกมามากมายตอนนี้พูดกันใหญ่โตแล้วนะครับนั่นคือเรื่องที่นายณัฐพรเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ว่าไอ้เรื่องหัวสวเนี่ยเขาไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละครับ นะครับเขากลัวอยู่แค่2คนเท่านั้นเอง นะแต่ไม่ได้กลัวที่แบบว่าจะมาทำร้ายตัวเองอะไรนะ กลัวว่าสองคนนี้จะเข้ามายุ่งกับกระบวนการยุติธรรมจนทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไป เพราะว่าอย่างนี้ นะครับ คนที่เขาบอกว่ากลัวเนี่ยปรากฏว่าเขาระบุชื่อสอ <laughs> มีทั้งหมดสองสอนะฮะ สอแรกเป็นนายพล ไม่ได้บอกนะทัพบกทัพอากาศทัพเรือ แต่เป็นนายพลว่าอย่างนั้น แล้วก็สออีกคนหนึ่งเป็นนักธุรกิจ นะครับ เขาบอกอย่างนี้ครับว่าเป็น backup คุมองค์กรอิสระร่วมกับพรรคสีน้ำเงิน ซึ่งถ้าพูดอย่างนี้เป็น backup เราก็โยงไปถึงเรื่องของการที่สวสีน้ำเงินเริ่มโหวตองค์กรอิสระต่างๆเข้าไปนั่งอยู่ในนั้น นะซึ่งก็บอกว่านะเป็นเรื่องที่คนสองคนนี้สองสอนี้ เป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง เขาย้ำครับว่ากระบวนการยุติธรรมที่ร้องมาที่มันไม่เป็นผลเนี่ย ร้องสวนี่เขาร้องหลายรอบแล้วร้องศาลรัฐธรรมนูญศาลไม่รับอะไรต่างๆนานานี่หลายรอบแล้วนะครับ แล้วก็บอกให้ฟังแล้วว่าก่อนที่จะมาถึง DSI เนี่ย ร้องมาทั่วไปหมดแล้ว แต่ว่ามันไม่เป็นผลเขาบอกว่าที่ไม่เป็นผลเนี่ยส่วนหนึ่งก็เกิดมาจากสองคนนี้แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ ส่วนหนึ่ง ส่วนอื่นอาจจะเป็นเรื่องความร้องผิดที่บ้างอะไรบ้างแต่ว่าเขาบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ย เกิดมาจากสองคนนี้ เพราะว่ามีอำนาจสั่งองค์กรอิสระได้ เลย สั่งได้อย่างนั้นเลยแหละฮะ หรือเชื่อว่าตัวท่านเอง เขาเชื่อว่าตัวท่านเองหมายถึงท่านผู้ฟังก็รู้อยู่ว่าเป็นใคร พร้อมขอว่า อย่าทำให้ประเทศชาติเสื่อมเสียมากไปกว่านี้เลย ทีนี้ท่านบังครับนักข่าวก็ไปถามนายอนุทินเรื่องนี้ อนุทินก็ไม่ตอบนะครับว่าสอมาจากไหนไพร่ไปพูดเรื่องตัวอ เขาบอกว่าคนที่ปกป้องพรรคภูมิใจไทยดีที่สุดมีเพียงอเดียวเท่านั้นแหละครับ และคนที่จะทำให้พรรคภูมิใจไทยเจริญหรือตกต่ำก็มีอเดียวเท่านั้นนั่นคือออนุทินพูดไปก็นะสองใบเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยนะจากคำตอบตรงนี้เรียกว่าไพร่ไปตอบเรื่องอื่นมากกว่า เมื่อถามว่ามีการอ้างว่ามีหลักฐานพร้อมเปิดชื่อสองสอนั้น อนุทินกล่าวว่าก็เปิดสิครับเก็บไว้หาอะไร นะถึงลงถึงศาลก็ต้องเปิดกล้าไหม เอ่ยมาเลยว่าสอไหนก็ว่าไง กลัวจะเป็นสอเป็นแบ็คเขาหรือเปล่าลองไปเช็คดู ชิ่งไปนะเรื่องสออีกคนหนึ่งนะ ซึ่งสอที่เป็นแบ็คเขาอยู่เนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าณัฐพรโตประยูรนี่ก็เป็นใคร ทำไมกล้านะชนขนาดนี้และโดยเฉพาะกล้าเนี่ยนะพูดถึงสอถึงอะไรที่ว่าเลยนะ แล้วก็หลายคนก็เริ่มอุ้ยทำไมกล้าพูด ถ้ากล้าพูดก็แสดงว่า มันไม่มีอะไรอ่ะ นะครับโดยเฉพาะณัฐพรโตประยูรนี่นะมั้งครับ
เขาเป็นนักร้องผู้ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ นะ คดีผลงานของเขาก็คือการร้องเรื่องการชุมนุมของ แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่วันที่10สิงหาคม63นั่นแหละครับ เนี่ยครับเขาเนี่ยครับเป็นคนยื่นนะครับตามมาตรา 49นะจนกระทั่งเกิดการคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญให้หยุดการกระทำ เรื่องของการล้มล้างการปกครองนะ ซึ่งตัวนี้เป็นผลงานของณัฐพรโตประยูรแล้วถามว่าณัฐพรโตประยูรนี่เป็นพวกใคร เขาก็บอกว่าเขาเป็นฝ่ายอนุรักษ์นะครับ แล้วเขาก็เคยร้องทักษิณมาแล้วด้วยเขาไม่ใช่พวกทักษิณหรอก นะเคยร้องทักษิณมาแล้วเคยร้องยุบพรรคอนาคตใหม่ปี63มาแล้วท่านผู้ฟัง และตอนนี้กำลังร้องยุบพรรคภูมิใจไทย เพราะฉะนั้นสายนี้เขาเป็นสายอนุรักษ์แน่นอนครับ แล้วถ้าพูดกับภูมิใจไทยก็บอกว่ากูก็สายอนุรักษ์เหมือนกันอ้าวตอนนี้อนุรักษ์กับอนุรักษ์ฟัดกันแล้วครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมบอกว่าเฮ้ย ใครอนุรักษ์มากกว่ากันไม่รู้นะ แต่ว่า นะคิดว่า ไอ้ที่บลัฟมันก็มีแหละ นะครับไอ้ที่บลัฟอ่ะ มันไม่ใหญ่จริงขนาดนั้นหรอกนะครับไม่งั้น นะครับคงไม่เห็นนายณัฐพรโตประยูรเนี่ยเดินหน้าล้มพรรคภูมิใจไทยขนาดนี้ นะครับซึ่งเท่าที่ทราบจากคำสัมภาษณ์เนี่ยก็บอกว่า ไม่ชอบ นะภูมิใจไทยในหลายเรื่อง แล้วก็เดินหน้า ทวงความยุติธรรมให้สังคมโดยเฉพาะเรื่องหัวสวเนี่ยเขามีความชัดเจนมากว่าหลักฐานตรงนี้เขากล้าออกชื่อว่าภูมิใจไทย แล้วก็ยื่นร้องยุบพรรคภูมิใจไทยก่อนที่ DSI จะทำอีกซะอีก โดยเอาหลักฐานที่เดินไปแล้วอย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับยื่นไปตามช่องทางมาตรา 4แล้วก็ให้ทนายกลุ่มของเขาเนี่ยไปยื่นนะทุกช่องทางว่างั้นเนี่ยทั้งสองเส้น ตรงไปสู่การยุบพรรคภูมิใจไทยจะเร็วจะช้าก็แล้วแต่ว่าจะเป็นเส้นไหน นะครับทีนี้ครับสืบลงไปเนี่ยบอกมีความขัดแย้งนายอนุทินไหม อ๋อทราบแล้วว่าสอที่ว่าเนี่ยเป็นสอไหนนะครับสอของนายณัฐพรโตประยูรเนี่ยสอไหนผมรู้แล้วนะครับเพราะว่าสืบไปเนี่ยปรากฏว่าพบว่านาย ณัฐพรโตประยูรเนี่ยอันนี้คนละสอกับไอ้สองสอที่นายณัฐพรพูดเนี่ยก็ไม่ใช่แต่สอนี้คือสอที่น่าจะเป็นผู้ เรียกว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของนายณัฐพรอยู่เบื้องหลัง นะครับซึ่งเราก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นสายอนุรักษ์จริงๆนะครับ คนที่อยู่เบื้องหลังนี้เขาคาดว่าน่าจะเป็นปลัดเก่งสุทธิพงษ์จุลเจริญนะครับซึ่งนายณัฐพรโตประยูรเนี่ยเคยเป็นที่ปรึกษาปลัดเก่งมาก่อน นะครับทั้งตอนที่เป็นอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนจุดเริ่มต้นเป็นที่ปรึกษาตอนนั้นนะฮะตอนนั้นเลย5ปีที่แล้ว นะแล้วก็เป็นที่ปรึกษายาวมาจนกระทั่งตอนที่ปลัดเก่งขึ้นมาเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทย ซึ่งทั้งหมดการเจริญเติบโตของสุทธิพงษ์จุลเจริญ นะในช่วงนั้นก็คือช่วงที่คสช.เขาเบิกบานนะ นะ ก็เรียกว่าสุทธิพงษ์จุลเจริญเนี่ยนะครับสายนายประยุทธ์ ชัดๆเลย นะครับได้ดิบได้ดีก็ช่วงเวลานั้นแล้วก็เติบโตมาพร้อมๆกับนายณัฐพรนี่แหละครับท่านฟัง นะ จนกระทั่งท่านฟังครับ ระหว่างรัฐบาลนายประยุทธ์กำลังดำเนินการอยู่ย้อนกลับไปในอดีตท่านเคยได้ยินใช่ไหม เรื่องที่พรรคภูมิใจไทยทะเลาะกับพรรคพลังประชารัฐโดยเฉพาะทะเลาะกับอนุพงษ์เผ่าจินดาพูดง่ายๆเป็นการปะทะกันระหว่างคมนาคมกับมหาดไทยเรื่องอะไรฮะ เรื่องรถไฟฟ้า นะครับมหาดไทยนี่เขาหนุนรถไฟฟ้าสายสีส้ม เพราะว่า ก็ว่ากันไปสายสีส้ม BTS มาจากกทมเนี่ยมหาดไทยเป็นคนดูแลอยู่ ก็อยากจะได้สัมปทานยาวๆว่างั้นรายละเอียดว่าไปครับ ส่วน ไอ้คมนาคมเนี่ยก็เป็นของ BEM นะครับก็สนับสนุนอีกฝ่ายหนึ่งเป็นรถไฟฟ้าสายสีเขียวก็อยากสนับสนุนสายของตัวเองให้เกิดขึ้นไอ้นั่นก็อยากสีส้มทีนี้ครับมันขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์ เรื่องการอยากได้ทั้งหมดใครจะได้อะไรนู่นนี่นั่นในที่สุดครับ ก็มีความขัดแย้งรุนแรงกันเกิดขึ้นในรัฐบาลนายประยุทธ์ระหว่างคมนาคมกับมหาดไทยซึ่งวันนั้นนะครับ นายอนุทินเนี่ยนะโทษนะนายศักดิ์สยามชิดชอบครับพรรคภูมิใจไทยนะครับนั่งคมนาคมอยู่ นะฮะ ส่วนมหาดไทยตอนนั้นก็อนุพงศ์ ปลัดเก่งก็อยู่มหาดไทย นะครับณัฐพรโตประยูรก็เป็นที่ปรึกษาอยู่มหาดไทยก็เป็นฝ่ายสายนายอนุพงศ์ สุดท้ายก็ทะเลาะกัน นะครับจนกระทั่งครม.เกือบแตก ผมก็นั่งลุ้นอยู่ปีนั้นให้มันทะเลาะกัน <laughs> พังไปเลย <laughs> นะก็ประคองกันได้จนจบไป ทีนี้เลือกตั้งครั้งใหม่ครับปรากฏว่ามันพลิกครับ กลายเป็นว่าอนุทินมานั่งมหาดไทย ทีนี้ครับปลัดเก่งก็ถึงเวลาการอวสานเนื่องจากเกษียณด้วยนะครับแล้วเนื่องจากว่า เปลี่ยนขั้วมาเป็นภูมิใจไทยด้วยอนุทินมานั่งปั๊บเนี่ยครับปลัดเก่งก็รู้แล้วล่ะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขามีความต้องการที่จะแต่งตั้ง สายของตัวเองเนี่ยให้เดินต่อ ก็มีการเรียกว่าตามหลักแล้วเนี่ยครับการจะแต่งตั้งปลัดคนใหม่เนี่ยตามธรรมเนียมก็คือต้องเสนอโดยปลัดคนเก่า แล้วอนุทินก็จะอนุมัติ แต่งานนี้นะครับปลัดเก่งก็เสนอคนหนึ่งอนุทินไม่เหลียวแลเลย นะกลับไปตั้งคนของตัวเอง นะครับ ชื่ออะไรเอ่ย นะฮะ นายอรรถนิตสัมพันธรัตน์ นะครับซึ่งเป็นอธิบดีการปกครองอยู่ขึ้นมาเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยแทนปลัดเก่งปลัดเก่งก็เกษียณไป ทีนี้ถามว่ามันกระทบนายณัฐพรยังไง <laughs> ก็ณัฐพรเป็นที่ปรึกษาปลัดเก่งตามธรรมเนียมเมื่อตัวปลัดไปแล้ว ก็ต้องไปทั้งชุด นะครับเมื่อปลัดเก่งไปแล้ว ที่ปรึกษาอะไรก็ต้องไปทั้งชุดจากข่าวนี้ก็บอกว่านะฮะ นายณัฐพรเนี่ยเคยขอ นะฮะขออนุทินว่าจะอยู่ต่อได้ไหมแต่อนุทินก็ไม่มีเยื่อใย ระวัง ผมเล่าให้ฟังแบบนี้ <laughs> นะ ทีนี้ท่านก็ลองไปคิดเอาเองนะฮะที่ผมเล่าให้ฟังมาจนถึงตรงนี้เรื่องราวมันยังไงมันไปแค่ไหนพัวพันอย่างไร และมันมาถึงคดีคุณยิ่งลักษณ์ เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างไร ตัวสอเป็นใคร นะฮะมีผลประโยชน์เกี่ยวกันตรงไหนอ่ะ กลับไปฟังหลายๆรอบนะครับอ่ะวันนี้ แค่นี้นะครับท่านฟังครับพบกันใหม่วันจันทร์ครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
อ้าวแต่ก่อนจะไปพูดอะไรก่อนนะฮะแน่นอนนะครับฟังคำติชมกันสักนิดนึงมาจากท่านผู้ฟัง ที่อยู่ทางบ้านนะครับแล้วก็เป็นแฟนรายการเรานี่แหละฟังรายการรู้ทันมาก็เขียนมาใต้คลิปเมื่อวาน2วันนี้เอง ก็เล่าให้ฟังง่ายๆนะครับบอกว่าใช้สบู่คุณโด่งเหมือนกันกับอย่างที่คุณโด่งบอกเลย คือไม่ต้องเสียเงินไปซื้อแชมพูโฟมล้างหน้าให้มันหมดเงินค่ะสบู่ก้อนเดียวจบค่ะใช้ดีมากซื้อทีเดียว3สีเลย9ก้อนนะครับโอ้ขอบพระคุณมากนะครับที่สนับสนุนรายการรู้ทัน นะครับก็ที่เล่าให้ฟัง นะถ้าพินิจพิเคราะห์ให้ดีเนี่ยผลิตภัณฑ์มิสดีเนี่ยประหยัดนะฮะโดยเฉพาะสบู่เนี่ย เพราะว่าที่เราให้ฟังไปแล้วในคลิปที่แล้วนะฮะเพราะสบู่ทุกวันนี้ที่ท่านใช้อยู่เนี่ยเขาจะแบ่งให้ท่านจ่ายเงินหลายรอบ ก็ทำสบู่คุณภาพไม่ดีมานะฮะให้ท่านใช้ถูตัวไม่ว่าจะเป็นครีมล้างหน้าไม่ว่าจะเป็นสบู่เหลวสบู่ก้อนแล้วนะ เสร็จแล้วพอใช้แล้วปั๊บล้างหน้าได้ไหมไม่ได้เว้ย ท่านก็ต้องเสียเงินไปซื้อ ค <laughs> รีมล้างหน้ามาอีกใช่ไหมสบู่ล้างหน้ามาอีกก้อนนึงอีกใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วของมิสดีโดยเฉพาะก้อนเขียวเนี่ยนอกจากจะถูตัวนะฮะ ฟอกตัวได้แล้วเนี่ยขัดผิวเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับหน้ากับตัวเนี่ยมันเหมือนกันทำไมหน้าท่านกับผิวท่านเนี่ยมันต้องแยกใช้หรอกครับ นะฮะอ่ะทีนี้ใช้กับผิวหน้าก็ดีเสร็จแล้วสบู่ก้อนเขียวนี่ใช้สระผมได้ด้วย3เด้งเลยท่านครับก้อนเขียวนี่ผมบอกว่าเป็นสบู่ที่ประหยัดสุดโดยเฉพาะท่านผู้ชายนะ เพราะว่าสบู่เขียวเนี่ยสระผมถ้าเป็นผมยาวๆหน่อยมันจะพันกันเนื่องจากว่ามันเป็นสบู่มีฤทธิ์เป็นด่างสูง นอกจากว่าท่านใช้สบู่สีเขียวปั๊บนะท่านก็ใช้ครีมนวดของมิสดีตามไปเนี่ย อันนี้ก็จบแต่สำหรับท่านผู้ชายที่ผมสั้นๆเนี่ยนะ ไม่ต้องมีครีมนวดเนี่ยนะ โอ้สบู่เขียวนี่นะครับ <laughs> นะเข้าทางทีเดียวนะแล้วก็มีถุงสครับที่ได้ด้วยใส่ถุงใส่ไปเดินทางไปไหนก็ได้นะครับต้องแบบสะดวกโยธินฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากให้กำลังใจรายการรู้ทันนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆครับด้วยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์มิสดีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูงแค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านมาเป็นผลิตภัณฑ์มิสดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้วนะครับสามารถทำได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสอบถามสั่งซื้อก็ทำได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0923841222 หรือทาง LINE นะครับติดต่อได้ที่ Line ID mrdeedong Line ID mrdeedong2 Line ID mrdeedong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสดีขอบพระคุณมากครับ